สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายพามากินข้าวจ้าพี่น้อง นี่ก็ได้กับข้าวลาวๆบ้านเฮานี่แหละจ้าอันนี้ก็เป็นแหนมซี่โครงเนาะจ้าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นส้มผักเสี้ยนจ้า ส้มผักเสี้ยนเปรี้ยวพอดีกินค่ะพี่น้อง ก็มีผักซี่หอมป้อมผักสะระแหน่แล้วก็ผักซี่ลาวเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วก็มีอันส้มตำจ้าพี่น้องส้มตำเผ็ดๆนัวๆปลาแดกปลาร้าค่ะนัวๆพี่น้อง เผ็ดๆนะจ้า กินข้าวเจ้าค่ะพี่น้องกินข้าวเจ้า กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหนมซี่โครงค่ะพี่น้องแล้วก็ปลาทูหอมย่าเฮ็ดเองเนาะจ้าเนาะพี่น้องปลาทูตัวใหญ่ๆสดๆแพ็คหนึ่งมีแค่ห้าตัวหนึ่งปกติสิมีเจ็ดตัวแปดตัวเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ยายก็ได้ แหนมซี่โครงพี่น้อง แซ่บแซ่บ นัวๆพี่น้อง แหนมซี่โครง แหนมซี่โครงอ่อนเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำกันแซ่บๆจ้า ส้มผักเสี้ยนพี่น้องกำลังส้มเปรี้ยวพอดีกินล่ะจ้า ท่านสำหรับอันผู้มักส้มเพิ่นก็สิให้มันส้มกว่านี้แต่ยายขอเป็นเปรี้ยวๆนิดๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่ง ข้าวเจ้าพี่น้อง กินข้าวเหนียวบ่ไหวดอก ลงพุงคักแล้ว <laughs> ส้มตำแซ่บแซ่บจ้ะ มาค่ะมาลงมือกินข้าวนำกันเลยจ้ะ แซ่บพี่น้องส้มผักเสี้ยน คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะให้อยู่ดีมีแรงถูกหวยรวยเบอร์เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ